สอบน่าดูนะ
สอบบททดสอบนะ ว่า
อันนี้เป็น วัดพระธาตุฝุ่นว่างั้นฮะทุกคนทุกท่าน
เก่งมากเลยอ่ะ เก่งจริง
ได้ยังไง บททดสอบ
พี่ติ๋มมายืนยันสิ
เขาเคยมา
มายืนยัน เคยมาใช่ไหม นั่นไง
เคยมาตอนก่อสร้างยังไม่ทัน
ตอนสาวๆว่างั้น แสดงว่าสาวๆ
ไอ้นกพระครูเคยพาเรามาวัดที่เราเคยไป
ที่เขากำลังสร้างองค์นี้หรือองค์ไหนไม่รู้นะ ตอนนั้นอ่ะ
กี่ปีละ
อุ้ย20 ปีได้แล้ว
พระครูได้ไหมคะ
นานแล้วตั้งแต่ยังหนุ่มยังสาว
No answer
ท่านค่ะไม่ใช่แก ถ้าแกยังหนุ่มยังสาวท่าน
No
พูดถึงท่าน
หมายถึงฉันเอง
สมัยสาวๆว่างั้นเนี่ย
แกก็คือนกไง
แกก็คือนก พูดกับนก
เลี้ยง
เรียง
มีสององค์
ข้างในมีรูปไบเบิลหลวงปู่มั่นหลวงปู่
หลวงปู่แหวนหลวงปู่ลีอะไรมีหมดอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะส่วนองค์ข้างหลังถัดไปที่กำลังก่อสร้างเพิ่นจะเป็นเจดีย์ของหลวงปู่เจ้าอาวาสเพิ่นหมายไว้ อันนี้พระอาจารย์จะจัดอย่างเดียวเลย หรือว่าท่านเจ้าอาวาส
พระเจ้าเราประกาศอธิษฐานรวมหมดก็ จะทำบุญอะไรก็แล้วแต่ ประกาศตรงนี้อย่างเดียว
เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสหลวงปู่เพิ่นเพิ่งขึ้นข้าน้อยจะได้ไปดักไว้ให้ได้ถ้า
อ๋อไม่เป็นไร
ได้
ไม่ต้อง
งั้นเดี๋ยวข้าน้อยไปเรียนพระอาจารย์ก่อนว่าแค่กลับเพิ่นจะได้
จ้ะ คุณแม่มาเปิด
อันเจเพิ่นเป็นเจดีย์ปิดไม่มีทางเข้าก็สามารถเดินจงกรมเดินรอบ
รอบเลยได้ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะขึ้นได้ทุกบันไดเลยเจ้าค่ะ
ได้ครับ
ส่วนตอนเย็นๆเจดีย์ข้างหลังเจ้าค่ะ ช่างเพิ่นติดเพชรรัสเซียที่ องค์เทวดาที่ประดับถ้าจังหวะดีๆแสงตกก็จะได้เห็นวิบวิบ
ได้เดี๋ยว วันชาที่นี่แล้วก็เดินมาทักษิณ แล้วก็ ไปดู
พระอาจารย์มาจากวัดไหน
ดอนเมืองทุ่งศรีกัน
อ๋อทุ่งศรีกันโอ้มาไกลด้วยเหรอ ข้าน้อยไปเรียนพระอาจารย์
จ้ะ ตั้งแถวตรงนี้ แจกมาตรงนี้พอดีเพราะว่า บางคนก็ฝันว่าเคยมาแล้ว ตั้งแถวครับตั้งแถว ตั้งแถวเลยแถวเลยถ่ายตรงนี้ก่อน เดิน ช่วยหน่อย หันหน้าออก หันหน้าออกหันหลังถ้าจะดีที่เราไปไหว้นะหันหน้าออกมาทางนี้ครับ กล้อง อิเมนะ ทะตังโสอี อิโสตัง พุทธปิติอี พุทธปูชา ธรรมปูชา สังฆปูชา นะโมสามจบพร้อมกันนะ นะ นะ สามจบยัง ว่าตามเนาะ ข้าพเจ้า ขอน้อมบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ออกชื่อตัวเอง ได้มาถึงแล้ว ซึ่งพระมหาเจดีย์ พระสถูปแห่งนี้ เป็นที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุ ในส่วนประกอบ ที่เรียกว่าเป็นฝุ่น อันเป็นส่วนเกิดขึ้น จากพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมบูชา คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า ด้วยสัจจะวาจา ที่ข้าพเจ้า ได้กล่าวอ้างมานี้ ขอจงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้ข้าพเจ้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสติปัญญา พ้นจากภัย พ้นจากอันตราย พ้นจากโรคร้ พ้นจากโรคร้าย มีโอกาส สร้างคุณงามความดี สร้างคุณงามความดี ด้วยสัจจะวาจานี้ ด้วยสัจจะวาจานี้ จงอำนวยผล ให้กิจที่ทำ ให้กิจที่ทำ ให้คำที่พูด ให้คำที่พูด ของข้าพเจ้าทั้งหลาย สำเร็จผลด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินประทักษิณ สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนาะเชิญจ้ะ ถ้าใครเดินไม่ไหวก็
เห็นคิดอยู่ไปอินเดียจะเอากระเป๋ามาลัย
อยู่กับที่ก็ได้โยมเนาะ
จะได้ไม่พะรุงพะรังเพราะเดี๋ยวมันต้องพกเบาะด้วยใช่ปะ
เป้สะพายหลัง
เป้เหรอ
เป้เล็ก
ยัดเบาะได้เหรอ
ๆมันเป้เล็กๆกล่องสำหรับผู้หญิงมันมี
มันยัดเบาะได้นี่ อันนั้นโล
มันพับไงมันพับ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 ให้เป็นเล็กๆได้
ถอดรองเท้าเลยพี่ ถอดรองเท้า
แหน่ คือบ่ย่างอะเนี่ย ฮะ
กุฏิ
นอกดาวน์มัน อยู่ไผอยู่มันนะครับ สงบดี
อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่โพด
ไม่เย็นครับ เย็นดี
บ่ย้านต้นไม้ล้ม
นี่แหละปัญหา ลมมาแห้งๆพายุมันก็ เสียง
สูง
โอ้นกยูงมาหลายตัว
หลายตัว
โอสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะ ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส
สาติ
เชิญอธิษฐานได้ตามความปรารถนาสมควรแก่เวลานะครับ
รองเท้าฉันขาด พออะไรขาดแล้วมันจะวิ่งหมดเลย
เจดีย์บูรพาจารย์เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบด้านในเนาะทุกท่าน เข้าไปกราบด้านในพอประมาณพอประมาณ เจดีย์บูรพาจารย์ เป็น หุ่นขี้ผึ้งจำลอง ของบูรพาจารย์แต่ทุกคนทุกท่านเนาะ ด้านหลัง ก็มีเจดีย์อยู่องค์นึงเนาะทุกคนทุกท่าน ที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ โอเคเนาะทุกคนทุกท่าน นำทุกคนทุกท่านชมบรรยากาศพอประมาณเนาะพอประมาณ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ไปไหนอะไรยังไงนั้นก็ รอติดตามชม EP ต่อไปเนาะ วันนี้เราก็ ปิดคลิป สุดท้ายของวันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุฝุ่นเนาะ ประวัติความเป็นมาอะไรยังไง เดี๋ยวทางเจ้าของช่องก็จะทิ้งไว้ ใต้คลิปเนาะ ข้อความให้ทุกคนทุกท่านเข้าไป ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เนาะอันนี้นำภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนทุกท่านได้ชม พอประมาณเนาะก่อนจะพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าทุกคนทุกท่านเนี่ยหลังเจดีย์เนี่ย พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับขอบฟ้า ก่อนจะจรจากไกลก่อนจะไปจากกันเนาะ ก็ขออนุโมทนากับทุกคนทุกท่านที่รับชมเนาะ
ระวัง ไม่ย่าอยู่นู่น
ตามมาเนี่ย ถ่ายรูปเข้าไปกราบเรียก ไปกราบ ไอ้นี่มา ยืนเข้าไปยืน โอเค จ้ะ ถ่ายให้
เดี๋ยวฟิล์มหมด
สวยสวย
พี่เล็กบอกว่าเดี๋ยวฟิล์มหมด
ไม่หมดไม่หมด
<laughs>
หนึ่งสองสาม แสงสวยมากเลย สวยสวย แสงมา
พระอาทิตย์ก็กำลังลับขอบฟ้า แสงก็เลยสวย
สวยสวย
สวยงาม
แสงกำลังดีอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า
เราอยากได้มั่งอ่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายให้
อันเนี้ยสวยเนี่ยพี่เลี้ยง
เอา โน่นๆถ่ายให้สาวหน่อยเขายืนผงกหน้าอยู่แล้วน่ะ
อ่ะ
<laughs> แตะตรงคนหน่อยมันจะได้ชัด
โอ้ยสวยสวย
เอามือแตะตรงคนมันจะได้ชัด
เราเข้าไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวเฮีย
โอ้สวย อุ้ยสวยสวยมาก
ยืนคนละมุมกับเฮีย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามพระอาจารย์โยมอยากได้
เอาอยากได้ด้วยเอาอย่าเพิ่งขยับยืนยืนยืน
พระอาจารย์
อ้าว
มายืนคนละมุมกับเฮีย มาแล้ว นี่มายืนตรงนี้
อ้าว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 
มามามาถ่ายอยู่ มามาเข้ามา
ไม่
โอเค พร้อมก่อน หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อีกภาพหนึ่ง อีกภาพหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม
ทวี
เอาอีกภาพหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว ของอาจารย์
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เออ
แสงเงินแสงทอง
ฮะ เออ ได้ยัง
โทรศัพท์หนูอยู่
มันยังไม่เสร็จเลย ก็บอกแล้วมันใช้เวลา
แต่
ถ้าใช้คอมมันก็คือมันจะเร็วไง
แล้ว
อันนี้มันเพิ่งได้ 50
โอ้
100
ก็ใกล้แล้วนี่
50 กิก ทั้งหมดของเขาทั้งหมด 72 อ่ะ
ว้าว ใกล้แล้ว
ก็เหลืออีกประมาณชั่วโมงอ่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้งั้นก่อน ถ้าถอดปุ๊บก็คือมัน
อ๋อ เสร็จเลย
มันไม่ใช่เสร็จ แต่ว่า
มันค้าง
ข้อมูลมันอาจจะ
error
ไม่ครบ
ไม่ครบ เพราะมันอยู่ในแฟลชไดรฟ์
เออ ปล่อยมัน ปล่อยมัน
หนูให้มันโหลดในแฟลช
อาจารย์มันสลัวสลัวแบบนี้หรอ
ไหน
เดี๋ยว
อ๋อ หน้าชัดหลังเบลอ ต้องแตะ ต้องแตะตรงนี้
อ๋อ พระอาจารย์กดถ่ายให้ยายติ๋มหน่อย
เนี่ย เนี่ย แตะตรงหน้า แล้วก็ถ้าจะให้มันขาวก็จะให้มัน
กดข้างบน กดชัตเตอร์
แตะตรงหน้าก่อนให้มันชัดก่อน เสร็จแล้วก็
อ๋อ แล้ว มือเอาไปไหน
ถ่ายแล้ว กดอีกรอบก็นี่
พอละ
กระเป๋า อยู่ตรงงานมาถ่ายให้มา